เคยสังเกตฟองสบู่อย่างใกล้ชิดบ้างไหม กลมใส แสงสะท้อนหลากสี สวยงามจับตา แต่แล้วก็แตกสลายไปในพริบตา ชีวิตเราก็ไม่ต่างกันเลยใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึง ฟองสบู่แห่งชีวิต กับธรรมะที่จะช่วยให้เราเข้าใจและยอมรับความไม่แน่นอนนี้กัน ลองนึกภาพตามนะครับ แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องกระทบกิ่งไม้แห้งแกร่ง ที่เต็มไปด้วยหนามแหลมคม เบื้องหน้าคือทุ่งหญ้าแห้งแล้ง ในยามที่ทุกสิ่งดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ท่ามกลางความเวิ้งว้างนั้น กลับมีฟองสบู่ลอยละล่อง เปล่งประกายหลากสี ช่างเป็นภาพที่ตัดกันอย่างสิ้นเชิง ฟองสบู่เหล่านี้เปรียบเสมือนสิ่งที่เรายึดถือ สิ่งที่สวยงามที่เราสร้างขึ้นมา หรือแม้กระทั่งความสุขที่เราไขว่คว้า มันดูดี ดูคงทน แต่แท้จริงแล้วมันก็เปราะบางและไม่จีรัง ในทางธรรม เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าอนิจจัง หรือความไม่เที่ยง มันคือสัจธรรมข้อหนึ่งที่ธรรมชาติกำลังบอกเราผ่านภาพฟองสบู่นี้ ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร แม้แต่ก้อนหินใหญ่ๆ ก็ยังสึกกร่อนไปตามกาลเวลา แล้วประสาอะไรกับสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาด้วยมือและความคิดของเราเอง ลองนึกถึงตอนที่เรามีความสุขมากๆ
อาจจะเป็นตอนที่ได้ของขวัญที่ถูกใจ ได้รับคำชม หรือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ความสุขนั้นเหมือนฟองสบู่ที่สวยงาม ทำให้ใจผ่องโต แต่แล้ววันหนึ่ง ความสุขนั้นก็อาจจะจางหายไป หรือเปลี่ยนรูปแบบไป สิ่งเราที่เคยยึดติดว่าคือความสุข อาจจะไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเหมือนเดิมอีกต่อไป หรือในทางตรงกันข้าม เมื่อเราเผชิญกับความทุกข์ ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความรู้สึกเหล่านั้นก็เหมือนฟองสบู่ที่ดำมืด น่ากลัว แต่มันก็ไม่คงอยู่ตลอดไป เมื่อเวลาผ่านไป ความเจ็บปวดนั้นก็ค่อยๆบรรเทาลง หรือเราอาจจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้ หลายครั้งที่เราทุกข์ เพราะเราไปยึดติดกับฟองสบู่เหล่านั้น เราอยากให้ความสุขนั้นคงอยู่ตลอดไป หรือเราอยากให้ความทุกข์นั้นหายไปในทันที เราลืมไปว่าธรรมชาติของฟองสบู่คือการแตกสลาย และธรรมชาติของชีวิตก็คือการเปลี่ยนแปลง การเข้าใจอนิจจังไม่ได้แปลว่าเราต้องเศร้าหรือสิ้นหวัง ตรงกันข้าม การเข้าใจอนิจจังคือการปลดปล่อยเราจากการยึดติด การยอมรับว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงทำให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ ขณะที่เรามีความสุข เราก็มีความสุขอย่างแท้จริง โดยไม่กังวลว่ามันจะหายไปไหน เมื่อเราเผชิญความทุกข์
เราก็รู้ว่ามันจะไม่ยั่งยืน เราจะผ่านมันไปได้
การใช้ชีวิตอยู่กับฟองสบู่แห่งชีวิต หมายถึงการลอยไปกับกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่การต่อต้านมัน เหมือนฟองสบู่ที่ล่องลอยไปตามลม เราก็ปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปตามธรรมชาติ ยอมรับทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีที่เข้ามา Take away วันนี้ ชีวิตเปรียบเหมือนฟองสบู่ สวยงามแต่ไม่เที่ยง ยอมรับการเปลี่ยนแปลง แล้วเราจะพบความสงบในทุกขณะ